ตอนแรกเนี่ยนะฮะก็คิดครับว่าจะขึ้นชกให้อย่างเมามันที่สุดครับอยากเป็นผู้ชนะอยากมีแฟนมวยเยอะๆอยากเป็นแชมเปี้ยนเพื่อให้คนซื้อตั๋วเข้ามารอเชียร์เขาแต่ความจริงก็คือผมรู้ดีครับว่ามันยากเกินไปผมทำไม่ได้หรอกสำหรับคนอื่นมันอาจจะเป็นคำพูดเหมือนคนถอดใจแต่สำหรับเขามันเหมือนเป็นการเลือกในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นไปได้มากที่สุดและไม่ต้องกดดันตัวเองครับผู้ชนะทุกคนล้วนต้องมีผู้แพ้ถ้าไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้ผมจะเป็นให้เองผมรับได้อยู่แล้วจอห์นนี่ กรีฟบอกว่าเอาจริงก็อยากชนะนะครับแต่บางครั้งการเป็นผู้ชนะมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตของเขาครับภาพลักษณ์ของผมมันเหมาะกับการเป็นผู้แพ้มากกว่ามันจะดีกว่าถ้าผมโดนชกและแพ้ไป
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กับช่องเราไว้ก่อนนะครับ Main Stand Thailand ครับตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 400,000 ซับแล้วนะครับยินดีมากๆขอบคุณมากๆที่ทุกคนชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องของเรานะครับเรื่องของวงการหมัดมวยครับแน่นอนครับเมื่อคุณขึ้นไปบนเวทีความหวังหรือเป้าหมายแรกก็คือการเป็นผู้ชนะครับแต่ถ้ามันมีนักมวยสักคนหนึ่งครับที่ประกาศตัวแล้วก็เปิดเผยชีวิตของตัวเองด้วยการบอกว่าครับผมเป็นนักมวยอาชีพครับชกมา7ปีต่อยไป100ไฟแต่แพ้ไป96ไฟแต่เขาพูดด้วยความภาคภูมิใจนะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะสงสัยครับวันนี้ผมยืนยันว่ามีจริงครับนักมวยคนนั้นมีชื่อว่าจอห์นนี่ กรีฟครับเขาเพิ่งมีสารคดีเรื่องราวชีวิตของตัวเองไปครับและทุกครั้งเขาก็พูดด้วยรอยยิ้มเสมอครับว่าใช่ครับผมเองครับนักมวยที่แพ้มา96ไฟและไม่เคยคาดหวังที่จะเป็นผู้ชนะด้วยอะไรที่ทำให้มนุษย์คนหนึ่งครับมีแนวคิดแบบนี้น่าสนใจมากๆครับกับจอห์นนี่ กรีฟนักชกพันประหลาดที่ขึ้นเวทีเพื่อเป็นผู้แพ้ครับถ้าย้อนกลับไปจอห์นนี่เติบโตมากับครอบครัวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวครับทางฝั่งลอนดอนตะวันออกซึ่งก็ชีวิตปกติธรรมดาครับหาเช้ากินค่ำเติบโตมาในระบบการศึกษาตามแบบฉบับเด็กอังกฤษทั่วไปครับจบมหาวิทยาลัยก็ออกมาทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นจิตรกรและนักออกแบบใช่ครับจอห์นนี่เป็นเด็กที่รักศิลปะมาตั้งแต่เด็กๆครับเป็นเด็กช่างฝันแต่ในช่วงของการทำงานทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับบนวัย 20 ปลายๆใช้ชีวิตแบบรูทีนเลยครับตื่นเช้ามาออกไปทำงานเลิกงานไปปาร์ตี้กลับมาที่บ้านนอนพรุ่งนี้ตื่นไปทำงานวนเวียนอยู่แบบนี้ครับมันยังไม่เคยเข้าใกล้ของคำว่าการเป็นนักมวยเลยครับเขาเคยเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงวัยรุ่นนี่คือแบบจัดหนักจัดเต็มทุกไฟครับปาร์ตี้ทุกคืนดื่มไม่ยั้งสูบไม่ยั้งนะฮะแล้วก็ทำแบบนั้นน่ะซ้ำๆอยู่เรื่อยๆกินระยะเวลาไปสัก 5-6 ปีครับจนวันหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงครับเขามีลูกครับแต่งงานมีภรรยาแล้วจากที่เคยใช้ชีวิตแบบตัวคนเดียวครับสบายๆแต่พอมันมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับมีครอบครัวครับกลับกลายเป็นว่ามันเริ่มขาดแคลนครับไม่พอกินไม่พอใช้ชักหน้าไม่ถึงหลังรายได้เดือนชนเดือนแบบนี้ไปเรื่อยจนรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตตัวเองเหลือเกินวันหนึ่งครับระหว่างที่เขาขับรถกลับบ้านก็มองไปที่โรงยิมแห่งหนึ่งครับแล้วเขาก็สงสัยว่าคนพวกนี้มันมารวมตัวกันทำไมมาทำอะไรดูเหนื่อยเปล่าเข้าไปแล้วก็ไปเจ็บตัวกันอย่างนั้นเหรอเป็นยิมที่ไม่ได้โด่งดังอะไรครับไม่ได้ ปลุกปั้นให้นักมวยกลายเป็นแชมป์โลกอะไรเลย แล้วเปิดโรงยิมไปเพื่ออะไรครับเอาเงินมาจากไหน บริหารธุรกิจกันแบบไหนจอห์นนี่ขับผ่านก็คิดสงสัยไปแบบนั้นครับจนสุดท้ายครับไอ้ด้วยความเบื่อเนี่ยนะหรือมันอาจจะแบบถึงทางตันแล้วก็ได้ครับเขาไม่ได้คาดหวังอะไรครับนอกจากแค่เดินเข้าโรงยิมนั้นไป เพื่อระบายหรือหาทางออกกับชีวิตอันแสนน่าเบื่อของตัวเอง แต่พอเข้าไปถึงโรงยิมครับมันมีป้ายอยู่ป้ายหนึ่งครับเป็นประโยคของแฟรงค์บรูโน่อดีตแชมป์โลกของอังกฤษนะฮะพูดบอกว่ามวยคือธุรกิจที่ใช้เลือดเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงวาบแรกของจอห์นนี่มาเลยครับมันคือประโยคที่บอกเล่าความจริงอันโหดร้ายของโลกมวยอาชีพไม่มีคนเจ็บตัวก็ไม่มีคนดูและในทางกลับกันครับยิ่งรุนแรงยิ่งเลือดสาดเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับความสนใจมากขึ้นเท่านั้นด้วยความที่เป็นเด็กที่มีหัวศิลปะครับมีความคิดนอกกรอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วจอห์นนี่เริ่มตีความในแบบของตัวเองครับมันมีการตีความที่ดูแปลกแหวกแนวมากครับแต่เขาคิดว่าการเป็นนักมวยเนี่ยมันมีแต่คนที่อยากเป็นผู้ชนะครับไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้เลยดังนั้นบนโลกใบนี้ครับมันจะไม่มีผู้ชนะหรอกครับถ้าไม่มีผู้แพ้และถ้าไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้เขาจะเป็นเองครับมันไม่ใช่เรื่องของการล้มมวยหรือขึ้นไปเพื่อ หาจังหวะลงนอนอะไรแบบนั้นหรอกครับแต่มันเป็นการตีความของคนคนหนึ่งที่มันอาจจะแตกต่างจากแนวทางของคนอื่นๆความหมายก็คือเขาอยากลองเป็นนักมวยจริงจังครับเพียงแต่ว่าการเริ่มต้นของเขาเนี่ยมันช้าครับเขาเริ่มชกมวยครั้งแรกเนี่ยตอนอายุ 27 แล้วครับไม่เคยซ้อมจริงๆจังๆไม่เคยมีพื้นฐานไม่เคยมีประสบการณ์เลยซึ่งมันไม่ใช่คุณสมบัติของนักมวยระดับแชมป์โลกอยู่แล้วครับดังนั้นเมื่อในความสำเร็จในแบบของแชมเปี้ยนส์เนี่ยสำหรับตัวเขาเนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นอยู่แล้วครับเขาเลยเลือกไปอีกทางหนึ่งครับขอขึ้นเวทีไว้ก่อนผลลัพธ์เป็นเรื่องรองครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งแต่ขอให้ได้เงินครับขอได้ค่าจ้างเนี่ยมันคุ้มค่าพอแล้วครับหลังจากนั้นเขาเริ่มจากลงยิมนั่นแหละครับขึ้นชกจากระดับสมัครเล่นไต่เต้ามาเรื่อยๆครับใช้เวลาอยู่ 2 ปีครับเพื่อขอใบอนุญาตชกมวยแบบถูกกฎหมายสุดท้ายในปี 2007 เขาก็ turn pro ได้สำเร็จหลังจากนั้นไอแนวคิดสุดติสของเขาเนี่ยแหละครับมันก็ได้รับการทดลองว่ามัน work หรือเปล่าจอห์นนี่ กรีฟเปิดเผยครับบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะฮะก็คิดครับว่าจะขึ้นชกให้อย่างเมามันที่สุดครับอยากเป็นผู้ชนะอยากมีแฟนมวยเยอะๆอยากเป็นแชมเปี้ยนเพื่อให้คนซื้อตั๋วเข้ามารอเชียร์เขาแต่ความจริงก็คือผมรู้ดีครับว่ามันยากเกินไปผมทำไม่ได้หรอกสำหรับคนอื่นมันอาจจะเป็นคำพูดเหมือนคนถอดใจครับแต่สำหรับเขามันเหมือนเป็นการเลือกในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นไปได้มากที่สุดและไม่ต้องกดดันตัวเองครับจอห์นนี่ย้ำอีกครับบอกว่าผู้ชนะทุกคนล้วนต้องมีผู้แพ้ถ้าไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้ผมจะเป็นให้เองผมรับได้อยู่แล้วแต่ขออย่างเดียวครับค่าตอบแทนมันต้องสมน้ำสมเนื้อไฟแรกครับที่เขาขึ้นชกเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นที่เวทีศูนย์กีฬายอร์กฮอลล์ครับซึ่งเคยเป็นเวทีเริ่มต้นของซูเปอร์สตาร์มากมายครับแชมป์โลกชาวอังกฤษหลายคนครับเริ่มจากจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีโจชัวอาเมียร์ข่านหรือเทสันฟิวรี่ผ่านเวทีนี้มาหมดแล้วครับทุกคนไต่เต้าคาดหวังเพื่อจะทะยานขึ้นไปสู่การเป็นแชมป์โลกอาจจะต้องมียกเว้นจอห์นนี่ กรีฟคนนี้แหละครับเขาเปิดตัวได้อย่างสวยงามครับ10 ไฟแรกแพ้รวดครับและไม่ใช่เรื่องที่ผิดคาดนะครับหลายคนอาจจะค่อนขอดว่าเฮ้ยขึ้นมาเพื่อเป็นผู้แพ้ไม่หวังผลแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นครับคนที่ออกมายืนยันในเรื่องนี้ก็คือนิวโบเวอร์ครับเป็นคนประกบคู่มวยในสังกัดของ Matchroom ของเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์คนดังของอังกฤษนั่นแหละครับนิวโบเวอร์บอกว่าหลายคนอาจจะมอง จอห์นนี่กรีฟเป็นคนที่ขึ้นมาแล้วก็เตรียมยอมแพ้ แต่สำหรับตัวเขาอะนะครับนี่คือหนึ่งในนักมวยที่ใจสู้มากที่สุดคนหนึ่งครับแต่ถ้าจะหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงแพ้ทุกไฟต์ล่ะก็เพราะว่าเขาชกมวยไม่เก่งไง เริ่มต้นซ้อมช้ากว่าใคร ทักษะพื้นฐานก็ไม่มีแค่นั้นแหละครับเพราะเขาไม่เก่งในการชกมวยครับแล้วนิวโบเวอร์ก็ย้ำอีกนะครับว่าไม่เคยเจอคนจริงแบบนี้มานานแล้วครับเพราะไม่ว่าจะแพ้สักกี่ครั้งโดนหมัดอัดเข้าไปกี่ดอกต่อกี่ดอกเขาก็จะพยายามลุกขึ้นสู้ต่อครับไหวไม่ไหวค่อยว่ากันและสุดท้ายถึงแม้ว่าจะแพ้แบบยับเยินนะฮะแต่สัปดาห์ต่อมาครับถ้าทีมงานติดต่อไปว่าเฮ้ยจอห์นนี่สุดสัปดาห์นี้พร้อมไหมคำตอบที่ได้รับก็คือพร้อมครับจัดมาได้เลยนิวโบเวอร์ชื่นชมต่อนะครับว่าจอห์นนี่กรีฟเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเองมากที่สุดครับเราคุยกันบ่อยครับเรื่องของการประกบคู่ชกมวยนี่แหละครับแล้วผมก็จะถามเขาเสมอว่าเฮ้ยคู่ชกนายเป็นไงจอห์นนี่ก็จะบอกโอ้โหนิวเอ้ยไอเด็กนี่ยังโหดเลยสู้ไม่ได้เลยเล่นฉันสน่วมเลยประกบคู่ภาษาอะไรวะตามภาษาเพื่อนฝูงแต่วันไหนถ้าเขาต่อยได้ดีแต่ว่าแพ้นะฮะเขาก็มักจะโมโหครับแล้วก็จะบอกนิวโบเวอร์ว่าแพ้เพราะโดนโกงว่ะเฮ้ยไปคุยกับกรรมการให้หน่อยดิทำไมถึงแพ้วะแต่ยิ่งแพ้มากเท่าไหร่ครับมันยิ่งกลายเป็นจุดขายของเขาครับจอห์นนี่กรีฟเริ่มเป็นที่สนใจของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆมันจะมีจริงเหรอครับนักมวยที่ขึ้นเวทีแล้วพยายามสู้อย่างสุดชีวิตแต่สุดท้ายแพ้อีกแล้วเพราะถ้าวัดในมุมมองของคนดูนะครับมันไม่ยากหรอกครับที่จะดูแล้วเห็นว่าเฮ้ยคนไหนมันเต็มที่หรือคนไหนล้มมวยอะไรประมาณนี้แต่จอห์นนี่กรีฟเหมือนเป็นหมาบ้าครับแต่เป็นหมาบ้าขี้แพ้ครับที่ภาคภูมิใจเสมอขอแค่ได้ขึ้นชกก็พอและเขาจะใส่เต็มดอกครับแม้ว่าสุดท้ายเกือบทุกครั้งเขาจะลงเอยด้วยความพ่ายแพ้จนกระทั่งได้รับฉายาว่า Mister Guarantee ครับคือขึ้นชกเมื่อไหร่แพ้เมื่อนั้นครับแฟนๆก็เริ่มชื่นชอบในความเป็นเลือดนักสู้ของเขาไม่ใช่แค่แฟนมวยนะครับรวมไปถึงนักชกรุ่นน้องด้วยครับเขากลายเป็นนักมวยบันไดครับเพื่อให้นักชกคนอื่นๆเนี่ยไต่เต้าขึ้นไปเพราะทุกคนรู้ว่าหากได้ชกกับจอห์นนี่เนี่ยโอกาสชนะเนี่ยสูงลิบลิ่วครับดังนั้นจอห์นนี่กรีฟจึงถูกเรียกชื่อขึ้นเวทีเกือบทุกสัปดาห์ครับเพื่อเป็นมวยบันไดให้กับคนอื่นและบางครั้งมันดุเดือดถึงขั้นว่าต้องแย่งคิวชกกันเลยนะครับจู่ๆนักมวยขี้แพ้คนนี้กลายเป็นนักชกคิวทองไปซะอย่างนั้นครับเพราะใครๆก็อยากขึ้นชกกับจอห์นนี่กรีฟเกรกสตีลนะครับคนนี้เป็นผู้ช่วยโปรโมเตอร์แล้วก็เป็นคนที่คอยประกบคู่มวยนะครับก็พูดถึงเหตุผลว่าทำไมนักชกคนนี้ถึงกลายเป็นนักชกคิวทองนะครับสตีลบอกว่ามวยเป็นกีฬาก็จริงครับแต่สุดท้ายมันคือความบันเทิงและธุรกิจดังนั้นนักมวยแต่ละคนที่ได้ขึ้นเวทีเนี่ยต้องการันตีว่าอย่างน้อยๆพวกเขาจะต้องสามารถเรียกแฟนๆเนี่ยเข้ามาซื้อตั๋วได้สัก100 ใบและเมื่อถึงเวลาที่มีนักมวยวัยรุ่นฟอร์มแรงสักคนหนึ่งมีอนาคตไกลแต่ยังไม่มีใครรู้จักนะครับมันก็จำเป็นครับที่เด็กเหล่านี้จะต้องใช้พรสวรรค์บนเวทีจริงๆกับนักมวยที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายและการได้ลองวัดกับมวยบันไดอย่างจอห์นนี่นะครับมันก็เหมือนเป็นการกรองดาวรุ่งในวงการไปในตัวครับว่าถ้าเด็กพวกนั้นสามารถชนะก็จะได้รับความมั่นใจและก็เดินหน้าต่อไปแต่ถ้าเด็กนั่นแพ้จอห์นนี่ขึ้นมาแล้วก็ทุกอย่างก็จบครับเลิกได้เลยครับไม่ต้องหากินทางเส้นทางสายมวยอีกแล้วซึ่งตัวจอห์นนี่ก็บอกได้เลยครับว่ายิ่งเขาชกมากเท่าไหร่ก็ได้ค่าตัวมากเท่านั้นผู้คนอยากเห็นเขาแพ้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับมันยิ่งง่ายสำหรับเขาเลยเมื่อคนคาดหวังจะได้เห็นดาวรุ่ง ไล่ถลุงมวยบันไดอย่างเขาไม่มีปัญหาครับตราบใดที่เงินยังเข้าบัญชีอยู่เขาโอเคครับมันก็มีคนถามว่าอยากชนะไหมล่ะจอห์นนี่กรีฟบอกว่าเอาจริงก็อยากชนะนะครับแต่บางครั้งการเป็นผู้ชนะมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตของเขาครับมันได้เงินไม่พอไปจ่ายค่าบินต่างๆภาพลักษณ์ของผมมันเหมาะกับการเป็นผู้แพ้มากกว่ามันจะดีกว่าถ้าผมโดนชกและแพ้ไปและเมื่อผมแพ้ผมได้เงินมากกว่าได้เอามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สแล้วสถิติการแพ้กระจายบวกกับสิ่งที่เขาพูดแนวความคิดตรงนั้นนะครับดูจะเป็นสิ่งที่เขาพึงพอใจครับแต่ความจริงแล้วจอห์นนี่กรีฟทำอย่างนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่มีทางเลือกเท่าไหร่ครับด้วยทักษะที่เขามีมันก็ได้ประมาณนี้แหละครับและเบื้องหลังความพ่ายแพ้บ่อยครั้งครับเขาต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วก็สแกนสมองของตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าร่างกายของเขานั้นยังดีพอหรือเปล่าทนหมัดได้อีกนานขนาดไหนซึ่งตลอด7ปีในฐานะการเป็นนักชกอาชีพ100ไฟต์สถิติก็คือ ชนะ 4 แพ้ 96 ครับณถึงเวลาหนึ่งครอบครัวก็เริ่มเป็นห่วงครับแต่เขายังเป็นต้องสู้ต่อครับเหตุผลง่ายๆก็คือรายได้ครับจบข้อสงสัยทุกอย่างจอห์นนี่เปรียบเทียบบอกว่ามันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยค้นพบว่าตัวเองคือผู้รักษาประตูนะครับมีหน้าที่ทำให้กองหน้ายิงเข้าประตูแล้วก็มีความมั่นใจในการเป็นนักเตะที่ดีขึ้นฟังมันดูเหมือนดูงี่เง่านะแต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันทำให้ผมหาเงินได้ภายใน 12 นาทีครับคือตามโปรแกรมก็ชก 4 ยกนะฮะซึ่งณเวลาตรงนั้นเนี่ย12 นาทีนั้นนะรายได้ที่ผมหาได้เนี่ยมากกว่าการทำงานตลอดทั้งสัปดาห์ผมจะชกต่อไปแบบนี้เพื่อค่าอาหารบนโต๊ะในครอบครัวของผมทุกอย่างเคลียร์ชัดเจนครับขึ้นสู้ด้วยความมุ่งมั่นครับแต่ความสามารถน้อยนิดแล้วขึ้นไปก็แพ้อยู่นั่นแหละแต่ความพ่ายแพ้กลายเป็นจุดขายครับทำให้เขากลายเป็นนักชกคิวทองและมีรายได้เข้ามามากกว่าทำงานประจำด้วยซ้ำไปซึ่งถ้ามองจากผลงานแล้วเส้นทางของการเป็นนักมวยไม่ได้มีอะไรน่าประทับใจเลยครับแต่ถ้ามองในแง่ของการเป็นมนุษย์คนหนึ่งครับเป็นหัวหน้าครอบครัวคนหนึ่งจิมมี่กริฟกำลังทำทุกอย่างครับเพื่อทำให้ลูกเมียนั้นมีอยู่มีกินครับง่ายๆแค่นั้นเลยครับไฟต์สุดท้ายในชีวิตของเขาเกิดขึ้นในปี 2013 ครับเวทีเดิมเลยครับยอร์กฮอลล์เป็นการชกครั้งที่ 100 ครับแฟนมวยเข้ามาด้วยความคาดหวังเหมือนเดิมครับคือต้องการเห็นจอห์นนี่แพ้แต่ปรากฏว่าวันนั้นครับผลปรากฏว่าเขาเอาชนะคู่ชกก็คือแดนคาไปได้ชนะแบบหักปากกาเซียนเลยครับไม่มีใครคาดคิดแม้กระทั่งตัวเขาเองครับจอห์นนี่กริฟร้องไห้ให้กับชัยชนะไฟนั้นอย่างไม่อายใครจอห์นนี่บอกว่าที่ร้องไห้เนี่ยไม่ใช่ว่าดีใจหรือว่าภาคภูมิใจหรอกครับแต่เพราะว่าหลังจากจบไฟนี้แล้วเนี่ยเขาไม่มีโอกาสได้หาเงินจากการเป็นผู้แพ้อีกแล้วต่างหากเพราะมันเป็นไฟสุดท้ายแล้วจอห์นนี่บอกว่าย้ำอีกครั้งนะครับผมไม่เคยบอกว่าผมไม่อยากชนะแต่มันจะดีและง่ายกว่าถ้าผมเป็นผู้แพ้ถ้ามองในเส้นทางธุรกิจซึ่งหลังจากที่ชกมา7ปีครับแพ้มา96ไฟต์จาก100ไฟต์รายได้ของเขาก็มากพอครับที่จะเปิดโรงยิมของตัวเองที่ชื่อว่า Griff Gym ร่วมกับแฟรงค์ Griff พี่ชายแล้วก็เทรนเนอร์ส่วนตัวของเขาซึ่งยิมแห่งนี้ดำเนินกิจการมาถึงทุกวันนี้นะครับจอห์นนี่ยืนยันครับไม่ได้สอนเพื่อขึ้นไปเป็นผู้แพ้ครับเขาคาดหวังครับว่าในเส้นทางการเป็นนักมวยเขาอาจจะแพ้มากกว่าชนะแต่วันที่เขาเป็นเจ้าของยิมครับความฝันสูงสุดของเขาก็คือการปั้นนักมวยสักคนหนึ่งก้าวไปสู่แชมป์โลกให้ได้ความฝันของเขาจะเป็นจริงหรือเปล่าเรื่องนี้สนุกดีครับไปอีกมุมมองนึงครับอีกหนึ่งชีวิตหนึ่งครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับช่องทางของเราครับ Main Stand Thailand ครับนอกจาก YouTube แล้วจะมี Facebook Twitter Instagram รวมถึง TikTok ด้วยนะครับส่วนช่องทางใน Podcast ครับมี SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast